อันนี้ก็เป็นชุดอุปกรณ์ของเรานะคะ ให้เด็กๆเอากระดาษที่อยู่ในชุดอุปกรณ์ออกมานะคะ ซึ่งมีหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เอากรรไกรค่ะ มาตัดตามรอยประตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลยให้รอบเลยนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นตัวอย่างของ อ่า เป็นบล็อกของแมสเนี่ยนะคะ ทั้งหมดสองชิ้นค่ะ หลังจากตัดนะคะ ก็จะได้กระดาษที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นบล็อกของเราค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ หลังจากที่เราได้บล็อกแมสแล้วค่ะ เราก็จะนำผ้าขาวนะคะ ซึ่งเป็นผ้ามัสลินที่อยู่ทำเป็นหน้ากากกรองด้านในนะคะ ก็เอาออกมาค่ะ แล้วก็เอามาพับทบอย่างนี้นะคะ ให้ได้เป็นสองชั้นค่ะ มองออกไหมคะ สองชั้นอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาบล็อกที่ตัดเอาไว้แล้วค่ะ มาวางไปบนผ้าแล้วกลัดด้วยเข็มหมุดค่ะ ค่ะ เราก็กลัดด้วยเข็มหมุดแบบนี้นะคะ กลัดบล็อกค่ะ ให้ติดกับตัวผ้าไปเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัด แต่ถ้าเกิดใครไม่สามารถตัดได้นะคะ เราก็เอาชอล์กค่ะที่อยู่ในถุงนะคะ อ่ะ เราก็นำชอล์กนะคะในถุงค่ะ มาขีดค่ะ มาขีดให้ลงไปบนผ้าตามรอยของบล็อกเราเลยนะคะ ขีดให้รอบค่ะ เพื่อที่เราจะเอากรรไกรตัดค่ะ ขีดแบบนี้นะคะ อ่า หลังจากนั้นก็ถอดเข็มหมุดออกค่ะ ที่ผ้าก็จะเกิดรอยแบบนี้นะคะ ตอนถัดมานะคะ ก็นำเข็มหมุดค่ะ กลัดเลยค่ะ กลัดผ้าเอาไว้ให้แน่นนะคะ เพื่อที่เราจะตัดได้ค่ะ จะได้ไม่หลวมนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ ตัดตามรอยผ้าไปเลยค่ะ ที่เราขีดชอล์กเอาไว้ค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผ้าที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับบล็อกเราตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ มาหลังจากที่เราได้ผ้าแล้วนะคะ เราก็จะทำการวัดค่ะ วัดจากระยะขอบตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ขีดด้วยชอล์กค่ะ ทำให้รอบเลยนะคะ วัดกับไม้บรรทัดที่เราได้ไปนะคะ เราก็จะ ขีดให้เป็นรอยนะคะ ทั้ง ขอบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นรอยเอาไว้สำหรับเย็บค่ะ ถ้าเกิดเส้นที่ได้ไม่ชัดนะคะ เราสามารถเอาชอล์กเนี่ยค่ะ ขีดย้ำให้เกิดรอยชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะได้สำหรับ ง่ายในการเย็บของเรานะคะ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะกับด้านเมื่อกี้นะคะ คือวัดจากระยะขอบอีกหนึ่งเซนติเมตรให้รอบเลยค่ะ เป็นรอยสำหรับเย็บค่ะ อ่า ซึ่งนี่นี่เป็นด้านหน้านะคะ ที่เราขีดแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นรอยเช่นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะนำผ้าที่เป็นสีกรมออกน้ำเงินเนี่ยค่ะ ออกมาทำคล้ายๆกันกับรอบแรกนะคะ คือเราจะต้องเอาบล็อกค่ะ มาวางนะคะที่ผ้าค่ะ โดยทำเหมือนขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเอาผ้าค่ะมาทบกันไว้เป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นวางบล็อกของเราลงไปนะคะ เป็นบล็อกเดิมแล้วก็กลัดเข็มหมุดค่ะ แล้วก็ขีดชอล์กโดยรอบค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะเหมือนกับการขีดผ้ามัสลินหรือผ้าสีขาวของเราเลยนะคะ ขีดกับชอล์กโดยรอบค่ะ เพื่อที่จะทำการตัดนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเราได้รูปเหมือนบล็อกแล้วนะคะ ผ้านี้เราก็ทำการตัดได้เลยค่ะ ตัดโดยรอบนะคะ และนี่ก็คือหน้าตานะคะของผ้าที่ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนถัดไปก็คือนำค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ มาวัดจากขอบนี้เหมือนเดิมค่ะ เป็นระยะหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ทำทั้งสองด้านเหมือนผ้ามัสลินก่อนหน้านี้เลย นี่นะคะ หลังจากที่เราขีดแล้วค่ะ ครบทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเข็มกับด้ายนะคะ มาร้อยกันค่ะ เพื่อที่จะทำการเย็บนะคะ ให้เย็บบริเวณด้านที่โค้งตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านที่โค้งตรงนี้นะคะ เย็บตรงนี้ก่อน โดยวิธีการด้นถอยหลังค่ะ ซึ่งเราจะทำการด้นนะคะ ตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะคะ ให้รอบไปจนถึงตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเราจะด้นถอยหลังในลักษณะแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ การด้นถอยหลังจะทำให้ผ้าที่เราเย็บเนี่ยค่ะแน่นนะคะยึดติดแล้วก็จะไม่ค่อยขาดด้วยค่ะถัดมานะคะเราก็จะทำการเย็บผ้าที่เป็นซับในนะคะหรือผ้ามัสลินนะคะด้นถอยหลังเหมือนกันค่ะจนถึงริมนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นผ้าที่เย็บเสร็จแล้วค่ะชิ้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะเราก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปนะคะเราก็จะกลับด้านตรงนี้นะคะที่เย็บแล้วแล้วก็จัดตรงบริเวณตรงเหลี่ยมตรงมุมเนี้ยค่ะให้สวยงามนะคะทั้งเป็นผ้าสีกรมที่เป็นด้านนอกเลยแล้วก็ผ้าสีขาวซับในด้วยนะคะ กลับทั้งสองอันเลยค่ะ หลังจากกลับเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำผ้าทั้งสองอันนะคะมาประกบกันค่ะ ประกบกันนะคะโดยที่เราจะเอาริมที่เรา ไม่ได้เย็บอะค่ะด้านนอกนะคะนี่คือด้านนอกของฝั่งนี้นะคะเอามาประกบกันค่ะแล้วก็กลัดด้วยเข็มหมุดค่ะบริเวณที่เราประกบนะคะกลัดด้วยเข็มหมุดเอาไว้นะคะ
แหลมข้างก็คือแหลม
ด้านไหนที่แหลมก็ไว้ที่ ส่วนที่มันแหลมที่มันเหมือนกันนะคะ แล้วกัดด้วยเข็มหมุดเลยค่ะ หลังจากเรากัดเข็มหมุดแล้วนะคะเห็นไหมคะซึ่งเราจะกัดทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะจะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเย็บค่ะ เย็บเหมือนเดิมนะคะคือด้นถอยหลังบริเวณที่ครูบอกแล้วนะคะว่าเราต้องที่เราขีดเส้นนะคะเพื่อที่เราจะเย็บนะคะตลอดเลยค่ะทั้งบริเวณสองด้านนะคะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ เย็บไปให้ตลอดเลยนะคะ พยายามเย็บให้ถี่ๆนะคะเพื่อป้องกันว่าผ้าหรือว่าด้ายค่ะมันจะหลุดหรือแยกออกจากกันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเราเย็บตามแนวที่เราขีดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยค่ะตอนเมื่อกี้นะคะอย่าลืมสังเกตบริเวณตะเข็บนี้นะคะให้ ดันไปให้มันอยู่ด้านเดียวกันนะคะทั้ง บ้านด้านผ้าสีขาวผ้ามัสลินค่ะแล้วก็ ด้านผ้าสีกรมด้วยนะคะให้มันอยู่ทางเดียวกันเลยค่ะ นี่นะคะ ให้อยู่ไปฝั่งเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมากลับด้านนอกที่เราประกบกันไว้อะค่ะออกมานะคะกลับแบบนี้เลยค่ะ กลับออกมาให้เรียบร้อยนะคะ ดันนะคะเราอาจจะต้องใช้แรงดันนิดนึงค่ะ พยายามสอดผ้าจากอีกด้านหนึ่งนะคะ มาอีกด้านหนึ่งค่ะ กลับค่ะ หลังจากกลับออกมาแล้วนะคะ พยายามจัดแต่งทรงให้เรียบร้อยนะคะ จับบริเวณที่เราเย็บติดกันเนี่ยค่ะ จัดให้เป็นมุมเป็นทรงดีๆนะคะ มานะคะก็จะเตรียมยางนะคะ นี่คือยางที่จะเอาไว้เกี่ยวกับหูเรานะคะ ที่ใส่ให้ไปในซองอะค่ะ ตัดได้ประมาณสี่อันนะคะ สี่อันก็คืออันนี้หนึ่งข้างสองข้างนะคะ มันจะได้ทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ ขั้นตอนถัดมาเลยค่ะ เราพับจากแนวผ้าตรงนี้นะคะ แนวผ้าตรงนี้หนึ่งเซนติเมตรค่ะ พับเลยค่ะ พับแบบนี้นะคะ พับเข้าไปค่ะ แล้วเราก็วางยางเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะทำการเย็บค่ะ พับให้ดีนะคะ ขั้นตอนนี้จะค่อนข้าง ยุ่งยากหน่อยนะคะ หลังจากที่เราพับเสร็จแล้วค่ะ จะอยู่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็กลัดเข็มหมุดตรงนี้ไว้เลยค่ะ นี่นะคะ กลัดเข็มหมุดไว้แบบนี้เลยค่ะ พับแล้วใส่ยางแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ตอนการเย็บตรงนี้นะคะ ผ้ามันจะค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ แทงเข็มขึ้น แล้วก็ลงค่ะ แต่ก็ทำเหมือนด้นถอยหลังเหมือนเดิมนะคะ แต่แทงขึ้นแล้วก็ลงนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะแทงเข็มไม่ลงเลยค่ะ มันหนา แล้วก็เย็บทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำการเย็บเสร็จแล้วทั้งสองด้านนะคะ ด้านนี้ อันนี้เป็นด้านในนะคะ ด้านใน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เย็บเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะผูกยางค่ะ
จับ
ผูกยางจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกเลยค่ะ ผูกแบบนี้นะคะ พยายามดึงให้แน่นๆนะคะ ยางมันจะได้ไม่หลุดค่ะ เวลาที่เราเอาไปสวมกับ หูของเราหรือไปเกี่ยวกับหูเรานะคะ นี่นะคะ เราก็ผูกยางไว้ทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าใส่แล้วจะหลวมหรือจะแน่นเกินไปหรือเปล่า ให้เราเกี่ยวกับหูของเราก่อนนะคะ ลองเกี่ยวกับหูของเราก่อน แล้วถ้าเกิดว่ามันพอดีแล้วค่ะ ให้เราปรับตรงนี้ค่ะ ให้แน่นนะคะ ดึงให้แน่นเลยทั้งสองข้างค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะหมุนยางนะคะ หมุนยางตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นปมอะค่ะ ให้มันแอบเข้าเข้าไปแอบอยู่ด้านในนะคะ เพื่อที่เวลาเราใส่ค่ะ จะได้สวยนะคะ ไม่เห็นปมที่เราใส่นะคะ หมุนเข้าไปเลยค่ะ หมุนเลย อ่า แล้วนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แมสของเราที่เย็บมานะคะ ตามขั้นตอนต่างๆ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ